สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนการร้อยมาลัยไหว้พระ อย่างง่ายนะครับ รูปแบบนี้นะครับเราจะใช้สำหรับ ไหว้พระที่บ้านนะครับ หรือว่า จะใช้นะครับในการ ทำขายหรือประกอบเป็นอาชีพก็ได้นะครับ ตัวมาลัยนะครับจะเป็นมาลัยกลมมะลิต่อด้วยเส้นรักนะครับ แล้วก็ อุบะร้อยด้วยดอกรัก และดอกกุหลาบทั้งดอกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี เข็มร้อยมาลัย มีดนะครับ ด้ายมาลัย กรรไกรตัดด้ายนะครับ วัสดุที่ต้องเตรียมดอกกุหลาบ4ดอก ดอกรักร้อยอุบะ9ดอก ดอกรักร้อยตัวมาลัย10ดอก ดอกมะลิ40ดอก เราจะร้อยชั้นละ4ดอก จำนวน10ชั้น ขั้นตอนการร้อยมาลัย ร้อยดอกรัก โดยร้อยจากส่วนยอด ร้อยเรียงกันจำนวน5ดอก จากนั้น ร้อยดอกมะลิ จำนวน4ดอก โดยร้อยให้ชิดกับคอของดอกมะลิ ส่งก้านให้เท่ากันทั้ง4ดอก ดอกที่1ดอกที่2ตั้งฉากกับดอกที่1ดอกที่3ตั้งฉากกับดอกที่2และดอกที่4ตั้งฉากกับ ดอกที่3ชั้นที่2ร้อยดอกมะลิจำนวน4ดอก ดอกแรกของชั้นที่2อยู่ระหว่างดอกที่1และดอกที่2ของชั้นที่1ดอกต่อมาร้อยสับหว่างกัน ชั้นที่3ดอกที่1จะตรงกับชั้นที่1ดอกที่2จะตรงกับดอกที่2ของชั้นที่1ให้ร้อยสับหว่างไปเรื่อยๆจนครบ10ชั้น หลังจากร้อยครบ10ชั้นแล้ว ให้ร้อยดอกรักจากส่วนฐาน ร้อยเรียงกันจำนวน5ดอก จากนั้นร้อยด้ายใส่เข็ม ใช้ด้ายเส้นคู่ ทบกันเป็น4เส้น รูดมาลัยออกจากเข็ม โดยเริ่มจากดอกรัก5ดอกก่อน จากนั้นรูดมาลัยดอกมะลิออกจากเข็ม และตามด้วยดอกรัก ตัดด้ายที่ก้นเข็มออก ตัดด้ายให้เหลือฝั่งละ2เส้น ผูกต่อกันเป็นวง มัด 3-4 ครั้งให้แน่น การร้อยอุบะ ตัดก้านกุหลาบออกให้ชิดกับโคนดอก ร้อยอุบะ โดยเริ่มจากดอกกุหลาบ1ดอก ดอกรัก3ดอก ดอกกุหลาบ1ดอกรัก3ดอก ดอกกุหลาบ1ดอกรัก3ดอก จากนั้นรูดอุบะออกจากเข็ม อุบะใช้ด้ายมาลัยเส้นเดียว ในครั้งนี้เราใช้อุบะจำนวน3ขา ผูกปม และรูดอุบะออกจากเข็ม จากนั้นดูส่วนยอดของดอกรักด้านบนสุดให้เสมอกัน และผูกเข้าเป็นพวง ขั้นตอนต่อมา ให้ผูกปมที่ปลายด้าย ทำเป็นบ่วงขนาดเล็ก จากนั้นให้ร้อยดอกกุหลาบ โดยหันด้านโคนดอกลง จากนั้นนำบ่วงที่ปลายเข็มไปคล้องกับปลายด้ายที่ตัวมาลัย รูดดอกกุหลาบลงไป ขั้นตอนสุดท้าย ผูกอุบะกับตัวมาลัย วิธีการนี้ จะทำให้ปมด้ายซ่อนในซอกของกลีบกุหลาบ มัดทบให้แน่น 3-4 ทบ จากนั้นตัดปลายด้ายส่วนที่เหลือทิ้ง